ถ้าชีวิตไม่ได้ออกแบบมาให้เดือดร้อน ก็อย่าไล่หาความเดือดร้อนด้วยการมุ่งหวังในสิ่งที่ไม่สมตัว การสร้างแรงบันดาลใจเป็นเรื่องดี เป็นสิ่งที่ควรให้เกิดขึ้น เช่น อย่าคิดว่าทำไม่ได้ ให้คิดว่าทำอะไรได้ก่อน ก็ทำอันนั้นก่อน เพื่อไปให้ถึงธง แต่แรงบันดาลใจประเภทอย่าคิดว่าคุณเป็นสิ่งนั้นไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องเป็นได้ ถ้าอยากมากพอ หรือประเภท อย่าฟังเสียงนกเสียงกา พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนพิเศษแบบคุณ พวกเขาแค่มีชีวิตอยู่เพื่อบั่นทอนกำลังใจคุณ ด้วยการทักท้วง ห้ามปรามคุณเรื่อยเปื่อยเท่านั้น แรงบันดาลใจประมาณนี้ แม้อาจจะมีส่วนถูก แต่ก็ยุยงให้คุณจำอะไรผิดๆไว้ในหัว กลายเป็นตัวบงการให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเกินเหตุได้ ไม่ฟังความเห็นใครเลยได้ สิ่งที่สมตัว สิ่งที่พอดีอยู่ตรงไหน ตรงที่พบว่าชีวิตตัวเองถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้น หรืออย่างน้อยรองรับกับสิ่งนั้นได้ อยากได้อะไรแล้วมีความสุขกับการพยายามเอาให้ได้ อันนั้นถือว่าอยากได้สมตัว ต่อให้ไม่ได้สิ่งที่ต้องการมา ก็เป็นสุขกับการทำสิ่งที่ต้องการแล้ว อยากให้เกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ แล้วอาศัยมือตนก่อร่างสร้างขึ้นมา ไม่เอาแต่เรียกร้อง หรือคิดยืมมือคนอื่นทำให้เกิด อันนี้ถือว่าเป็นความอยากที่สมศักดิ์ศรี ต่อให้ไม่สำเร็จก็มีความสง่างามอยู่ในที ไม่ต้องด่าใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่ยอมทำให้เกิดขึ้นดั่งใจคุณเสียที เมื่อใดไล่ล่าไขว่คว้าสิ่งที่ไม่สมตัว เมื่อนั้นคุณเริ่มสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองหรือคนอื่น อาจจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจวิธีสลับข้างยกเหตุผลขึ้นมาเป็นเจ้านายแทนอารมณ์ คุณจะต้องมีศรัทธาในความดีงามบางอย่างเป็นหลักให้กับวิธีคิด อารมณ์มาก่อนเหตุผลเสมอ ชีวิตคือเครื่องถูกกระทบให้รู้สึกรู้สาอย่างใดอย่างหนึ่ง มนุษย์แค่มีบุญพอที่จะคิดต่อว่าจะไหลตามอารมณ์เรื่อยเปื่อยหรือควบคุมอารมณ์ตามเป้าหมาย เห็นภาพบาดตาคุณจะรู้สึกถูกเสียดแทงเครียดแค้นชิงชังก่อน แล้วค่อยคิดปลอบตัวเองทีหลังหรือพลั้งเผลอก่อเรื่องร้ายขึ้นมา ได้ยินคำพูดบาดหูคุณจะรู้สึกถูกทำร้ายอัตตา ไม่สบอารมณ์ก่อน จึงค่อยคิดตอบโต้ บางวันอาจร้ายบางวันอาจดี ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าที่บอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผล หมายความว่ามนุษย์คิดได้มีเหตุมีผลได้หลังจากเกิดอารมณ์แล้ว ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนทำตัวมีเหตุมีผลกันไปหมด ถ้าตั้งใจไว้ว่าจะมีชีวิตที่สงบสุข และไม่ลืมความตั้งใจนั้น โดยมีภาพชีวิตที่สงบสุขอยู่ในใจเสมอ เมื่อถูกเสียดแทงเมื่อถูกกระทบอัตตา คุณจะคิดหาทางทำให้ใจตัวเองสงบลง ไม่ใช่ยอมซัดสายตามแรงซัดของโทสะ โดยย่นย่อมนุษย์ที่ไร้เป้าหมายจะไร้เหตุผล มีแนวโน้มที่จะลั่นไปตามอารมณ์วันต่อวัน ถูกยั่วให้โลภก็รับใช้ความโลภ ถูกยั่วให้โกรธก็รับใช้ความโกรธ หากจะห้ามใจก็ไม่ทราบจะเอาอะไรเป็นเหตุผลที่ชัดเจน ห้ามใจแล้วสมเพชตัวเองที่ไม่ทำทำไปตามอารมณ์แบบชาวโลก แต่ถ้าเป็นคนพุทธที่มีเป้าหมายแบบพุทธ พอถูกยั่วให้โลภถูกยั่วให้โกรธ คุณจะมีสติแบบพุทธและคิดแบบพุทธ มีเหตุมีผลแบบพุทธว่าจะควบคุมตัวเองไปทำไม ควบคุมได้แล้วเกิดความปลื้มใจนับถือตัวเองที่ทำตามเป้าหมายแบบพุทธได้สำเร็จ